สวัสดีครับ วันนี้นะครับต้องมาทำจริงๆนะครับ ทีแรกกะว่าจะไม่ทำนะครับ อยากจะหยุดพักไปซะก่อน เพราะตอนนี้ผมปวดหัวมากเลยนะครับ กับ เรื่องงานของ Grab นะครับ ท้อนะ ถามว่าท้อไหมท้อเหนื่อยครับ แต่ไม่เคยถอยก็ยังสู้อยู่นะครับ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยสู้ด้วยกันไปด้วย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าคนขับนะครับ สู้ๆเพราะลูกค้าเราเนี่ย หลายหลายท่านเขาก็เข้าใจเรานะ ก็ตอนนี้ก็ เหนื่อย ผมบอกตามตรงเลย คนขับได้ก็คือขับดีเลย คนขับไม่ได้ก็คือขับไม่ได้ แต่ก็เราก็ว่ากันไปตามเนี่ยนะครับ ได้เท่าไหร่ก็คือเท่านั้นแหละเนาะอ่ะมาเข้าเรื่องเลยเดี๋ยวจะไม่ทัน คือตอนนี้มันมีมิจฉาชีพอ้างเป็น Grab Finance เรา นะครับ โอ้โห นี่เราองค์กรใหญ่ขนาดนี้เรายังโดนเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆต้องระวังให้ดีเลยนะครับ วิธีสังเกตนะครับ มีไม่กี่ข้อเองง่ายๆ ถ้าทำตามที่ผมบอก ไม่มีคำว่าโดนหลอกแน่นอน นะครับหนึ่ง Grab เขาจะไม่ให้เราโอนเงินนะครับ เข้าบัญชีอะไรก็แล้วแต่ นะครับ เพื่อเป็นหลักประกัน ไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือเงินกู้ นะครับสอง Grab เขาจะไม่ขอเอ่อหลักฐานนะครับ ทุกอย่างเพิ่มเติม เพราะว่าเขามีอยู่แล้ว นะครับ อันนี้สำคัญนะ ถ้ามาเนี่ยบอกว่าให้โอนตังประกันอะไรก็แล้วแต่แล้วก็หรือ ให้เราเอ่อ เอาเอกสารให้เพิ่ม ไม่มีนะครับ Grab ไม่มีนะครับ เพราะเวลาเขาจะให้เราเนี่ยเขาจะส่งเป็น เอส เอ็ม เอส มานะครับ อันนี้มันง่าย เพราะอะไรรู้ไหมครับ เราสามารถเข้าไปเช็คนะครับ ในแอปเราได้เลยว่าเราได้จริงไหมนะครับ เงินเขาจะไม่โอนเข้าบัญชี อ่าเงินเนี่ยจะไม่โอนเข้าบัญชี นะครับ จะเป็นการใส่มาให้เราในกระเป๋าเงินสด เพราะฉะนั้น เขาไม่จำเป็นต้องเอาเลขบัญชีเราด้วย เช่นกัน นะครับ แล้วก็ การผ่อนสินค้านะครับ เขามีให้เลือกอยู่สองอย่างก็คือ เราไปรับเองนะครับ กับเขามาส่ง นะครับ เวลาเขามาส่งเขาจะมีเอกสารมาให้เซ็น นะครับ อันเนี้ยผมก็บอกอีกว่าอันเนี้ย เราก็สามารถเช็คได้ในแอปเหมือนกัน เขาทำมาให้แล้วนะครับ เขาก็เป็นห่วงเรานะ อันนี้ผมผมชมหน่อย อันนี้เขาดีนะครับ ผมก็ถือว่า เขาโอเคนะ เขาก็ป้องกันเราด้วย เผื่อบางคนเนี่ยจะไม่ได้รับข้อความหรือว่าได้รับข้อความแต่ไม่อยากอ่าน นะครับ ผมมาบอกไว้ อันเนี้ยมันสำคัญ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับผมว่าเราจะเช็คยังไงนะครับ ให้รู้ว่าจริงหรือไม่จริง ไปครับ วิธีเช็คเนี่ยมันไม่ยากไม่เย็นเลยครับผม ให้เราเข้ามาที่ ไอแอปของเราเลยนะไม่ต้องไปที่ไหนครับผมบอกแล้วว่าเรื่องการเงินเข้าตรงรายได้อย่างเดียว เวลาถ้า Grab เขาจะโอนตังนะครับเขาจะโอนมาให้ในกระเป๋าเงินสดอันนี้นะครับเพื่อให้เราโอนออกจากเนี่ยไปเข้าบัญชีเอง ครับสอง เวลาเราจ่ายเนี่ยนะครับเราให้เราขับให้มันมีเงินอยู่ใน เครดิตกระเป๋าเครดิตหรือกระเป๋าเงินสดถ้าเรามีตังค์อยู่เนี่ยเขาจะหักออกไป นะครับและย้ำอีกทีนะถ้าเขาขอเอกสารหรือว่าขอบอกให้โอนประกันอะไรก็แล้วแต่นะครับ คิดไว้เลยครับว่ามิจฉาชีพแน่นอนต่อมานะครับเวลาเราจะเช็คเห็นไหมครับข้างบนอันนี้คือสถานะการผ่อนเงินของเรา ถ้าเราได้นะครับมันจะเข้ามาแสดงอยู่ในแอป ส่วนผ่อนของนะครับ ก็คืออันล่างสุด ชำระสินค้า เห็นไหมครับของผมเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีนะครับถ้ามีเขาจะแจ้งเลยนะครับว่าตอนนี้เราได้สิทธิ์ผ่อนอะไรบ้างนะครับไม่ว่าจะด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับ จำไว้เลยสองอย่างเนี้ยสำคัญนะครับ ไม่ต้องโอนตังค์ให้เขาและเขาก็ ไม่โอนตังค์มาให้เรา ผ่านบัญชีใดๆทั้งสิ้นนะครับส่วนคุณลูกค้า ผมบอกเลยนะถ้าเกิดมี อ่าไอไอไอบอกว่า Grab เนี่ยนะเขา มีข้อความมาเออเนี่ยลูกค้าจะได้เอ่อโบนัสพิเศษหรือได้เงินอะไรพิเศษอะไรอย่างเงี้ย นะครับแต่ต้องเอาเงิน ไปซื้อ นะครับต้องโอนเงินเข้าบัญชีนั้นบัญชีนี้ อย่านะครับ เพราะว่า Grab เนี่ยเขาไม่มีนะครับไอ้เงินกู้อะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับให้แก่ลูกค้า ทุกอย่างโปรโมชั่นหรืออะไรมันจะอยู่แค่ในแอปเท่านั้นอ่ะนี่นะครับมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไปด้วยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับผมขอให้ขายดีๆทั้งร้านค้า แล้วก็คนขับขอให้ได้งานเยอะๆครับผม ส่วนลูกค้าขอให้ได้ทานอาหารอร่อยๆนะครับในเวลาที่เหมาะสมครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ